วันนี้มาทำความรู้จักกับคุณนิโคลัสกัน คุณนิโคลัสเป็นผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
นั่นคุณนิโคลัสนี่ เขาต้องการไปไหนนะ
อาการของโรคที่สังเกตได้ง่ายเช่น หลงลืม ถามหรือพูดเรื่องเดิมซ้ำๆ หาของไม่เจอ หลงทางบ่อยเป็นต้น
ฉันพาเขาเดินไปด้วยดีกว่า
ในผู้ป่วยบางคนอาจจะมีอารมณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นได้
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
สิ่งที่ควรทำคือมีสติ ไม่ใช้น้ำเสียงที่ดังหรือรุนแรง และไม่ควรปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่คนเดียว
อ้าว คุณนิโคลัสหายไปไหนแล้วเนี่ย
คุณกินข้าวหรือยัง
ถ้าหากคุณถูกถามซ้ำหลายครั้ง คุณไม่ควรตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่มีโทนสูงหรือรุนแรง
ฉันกินแล้วค่ะ
สิ่งง้อที่คุณควรทำคือตอบกลับด้วยน้ำเสียงโทนต่ำและอ่อนโยน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ